สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ข้อความดีๆจากอุทาหรณ์จากคำสอนของพระคริสต์กลับมาพบกับท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นตอนที่2ของบทที่13ค่ะ เรื่องพระเจ้าจะไม่ประทานความยุติธรรมแก่คนที่พระองค์ทรงเลือกไว้หรือ มาเชิญรับฟังกันเลยนะคะ หญิงที่มาร้องขอผู้พิพากษาเพื่อความยุติธรรมนั้นสูญเสียสามีไปเพราะความตาย นางยากจนและขาดมิตร นางไม่มีทรัพย์สินใดๆที่จะมาช่วยกอบกู้ชีวิตในอนาคตของตนเอง มนุษย์ก็เป็นเหมือนหญิงคนนี้ บาปทำให้เขาสูญเสียความสัมพันธ์กับพระเจ้า เขาแสวงหาความรอดด้วยตนเองไม่ได้ แต่ในพระคริสต์เราถูกนำให้มาเข้าใกล้กับพระบิดา ผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรเป็นที่รักยิ่งดังดวงใจของพระองค์ พวกเขาคือผู้ที่พระองค์ทรงเรียกให้ออกมาจากความมืด เพื่อเข้าไปยังแสงสว่างอันอัศจรรย์ เพื่อถวายสรรเสริญพระองค์ เพื่อให้ส่องสว่างในที่มืดของโลก ผู้พิพากษาอธรรมไม่มีความใส่ใจเป็นพิเศษใดเลย ที่จะช่วยหญิงม่ายคนนี้ที่เฝ้ารบเร้าให้เขาช่วยเธอออกจากความทุกข์ ถึงกระนั้นก็ตาม เพื่อจะให้ตนหลุดพ้นจากการร้องขอที่น่าสงสาร เขารับฟังคำขอของนางและช่วยนางจากความทุกข์ยาก แต่พระเจ้าทรงรักบุตรทั้งหลายของพระองค์ด้วยความรักที่ไม่มีขอบเขตจำกัด สำหรับพระองค์ คริสตจักรบนโลกนี้เป็นที่รักยิ่งของพระองค์ เพราะว่าส่วนของพระยาเวห์คือประชากรของพระองค์ ยาโคบเป็นส่วนมรดกของพระองค์ พระองค์ทรงพบเขาในแผ่นดินทุรกันดาร ในที่ร้างเปล่าวังเวง พระองค์ทรงโอบล้อมเขาและทรงดูแลเขา ทรงรักษาเขาไว้ดังแก้วพระเนตรของพระองค์ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 32 ข้อ 9 และ 10 พระยาเวห์จอมทัพจึงตรัสกับประชาชาติที่ปล้นเจ้าดังนี้ เมื่อพระสิริใช้ข้าพเจ้าให้ไป ผู้ใดได้แตะต้องเจ้า ก็ได้แตะต้องแก้วพระเนตรของพระองค์ เศคาริยาบทที่ 2 ข้อ 8 คำอธิษฐานของหญิงม่าย ขอให้ความยุติธรรมแก่ดิฉันในการสู้ความเถิด เป็นตัวอย่างคำอธิษฐานของบุตรของพระเจ้า ซาตานเป็นศัตรูยิ่งใหญ่ของพวกเขา มารเป็นผู้กล่าวหาพวกเขาเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าของเราทั้งกลางวันและกลางคืน จากวิวรณ์บทที่ 12 ข้อ 10 มารทำงานอย่างต่อเนื่องเพื่อแจ้งเรื่องเท็จและกล่าวร้ายและหลอกลวงและทำลายประชากรของพระเจ้า และเพื่อเป็นการช่วยให้หลุดพ้นจากอำนาจของซาตานและพรรคพวกของมัน พระคริสต์ทรงใช้อุปมานี้สอนสาวกให้อธิษฐาน เราเห็นภาพของงานการกล่าวร้ายของซาตานในคำพยากรณ์ของเศคาริยาและพระราชกิจของพระคริสต์ในการต่อต้านศัตรูของประชากรของพระองค์ ผู้เผยพระวจนะกล่าวว่า ทูตสวรรค์ได้แสดงให้ข้าพเจ้าเห็นโยชูวามหาปุโรหิตซึ่งยืนอยู่หน้าทูตสวรรค์ของพระยาเวห์และซาตานยืนอยู่ข้างขวามือของท่านจะฟ้องท่านและพระยาเวห์ตรัสกับซาตานว่าโอซาตานพระยาเวห์ทรงกล่าวว่าเจ้าเถอะ พระยาเวห์ผู้ทรงเลือกสรรกรุงเยรูซาเล็มทรงว่ากล่าวเจ้านี่เป็นดุ้นฟืนที่ฉวยออกมาจากไฟไม่ใช่หรือโยชูวาสวมเสื้อตำแหน่งสกปรกยืนอยู่หน้าทูตสวรรค์เศคาริยาบทที่3ข้อ 1-3 ในที่นี้เปรียบประชากรของพระเจ้าเหมือนจำเลยในคดีศาลโยชูวาในฐานะปุโรหิตใหญ่กำลังแสวงหาพระพรสำหรับประชาชนของเขาซึ่งตกอยู่ในความทุกข์ยากใหญ่หลวงในขณะที่เขาร้องทูลต่อพระพักตร์พระเจ้านั้นซาตานกำลังยืนอยู่ขวามือคอยทำตัวเป็นศัตรูมันกล่าวหาบุตรทั้งหลายของพระเจ้าและคอยทำให้คดีของคนเหล่านี้ดูเลวร้ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันเสนอการกระทำอันชั่วช้าและตำหนิเขาต่อพระพักตร์พระเป็นเจ้า มันเปิดเผยความผิดและความล้มเหลวของพวกเขาโดยหวังว่าเมื่อเสนออุปนิสัยของเขาเหล่านั้นต่อสายพระเนตรของพระคริสต์พระองค์จะไม่ทรงช่วยพวกเขาในยามที่มีความต้องการอย่างมากมายเช่นนี้ โยชูวาเป็นเหมือนตัวแทนประชากรของพระเจ้ายืนอยู่ภายใต้การกล่าวโทษสวมใส่เสื้อผ้าสกปรกเขาทราบถึงบาปของผู้คนของเขาดีเขาถูกกดดันด้วยความผิดหวังซาตานกำลังบีบคั้นจิตวิญญาณของเขาด้วยความรู้สึกผิด ที่ทำให้เขารู้สึกว่าช่วยตัวเองไม่ได้ ถึงกระนั้นเขายังยืนอยู่ในฐานะผู้อ้อนวอนทูลขอโดยมีซาตานคอยขัดขวาง แล้วมาฟังกันใหม่ในตอนหน้านะคะเรื่องยังอีกยาวไกลเลยค่ะกำลังสนุกด้วยนะคะก็ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ